สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 18 สิงหาคม 2565 นะครับ พลตรีจอมินตุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงข่าวสารและโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมากล่าวถึงแผนการเตรียมนำเข้าน้ำมันเบนซินและน้ำมันเตาราคามิตรภาพและมีคุณภาพจากทางด้านรัสเซียโดยเป็นผลจากการเยือนกรุงมอสโกของทางด้านพลเอกอาวุโสมินอ่องไล่ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 และรัฐบาลทหารเมียนมายังมีแผนสำรวจพลังงานร่วมกับรัสเซียและจีนอีกด้วย สื่อท้องถิ่นของเมียนมารายงานเพิ่มเติมว่าปัจจุบันเมียนมานำเข้าเชื้อเพลิงจากสิงคโปร์เป็นหลักและการลำเลียงน้ำมันเที่ยวแรกจากรัสเซียน่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้โดยมีการจัดตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อการนี้โดยเฉพาะ โดยมีพลเอกอาวุโสมินอ่องไล่เป็นประธาน ทั้งนี้ราคาน้ำมันเบนซินในเมียนมาแพงขึ้นแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 350% นับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 โดยราคาปัจจุบันนั้นอยู่ระหว่าง 2,300 ถึง 2,700 จาร์ต่อ 1 ลิตรหรือว่าประมาณ 35 บาท ของประเทศไทยนะครับนั่นคือราคาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับราคาพลังงานในเมียนมา ตอนนี้นะครับเมียนมานั้นก็เลยจะต้องมีการจัดหาน้ำมันเนี่ยครับซึ่งมีความต้องการที่จะนำเข้าโดยพวกเขามองว่าการนำเข้านั้นก็จะนำเข้าจากทางด้านรัสเซียเป็นหลัก เรื่องของเมียนมานั้นเวลานี้นะครับสหประชาชาตินั้นก็จะมีการทบทวนแนวทางเนี่ยนะครับในการที่จะแก้ไขวิกฤตหลังจากเกิดการรัฐประหารในเมียนมาล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางด้านสหประชาชาติ โดยโนลีนเฮอร์เซผู้แทนพิเศษของสหประชาชาตินั้นเดินทางไปที่ประเทศเมียนมาเพื่อพบกับทางด้านในส่วนของรัฐบาลทหารเพื่อที่จะทบทวนแนวทางปฏิบัติอย่างสร้างสรรค์ในความร่วมมือกับทางด้านเมียนมา ทางด้านโนลินเฮเซอร์นั้นยังได้พบหารือกับทางด้านพลเอกอาวุโสมินอ่องไล่และเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงทันทีและปล่อยตัวนักโทษการเมืองทั้งหมดสำหรับ ผลงานของเฮเซอร์ได้มีการระบุในคำแถลงเนี่ยครับ คำแถลงยังระบุว่าโนลินเฮเซอร์ได้ร้องขอการพบหารือกับทางด้านองซานซูจีผู้นำพลเรือนที่ถูกขับไล่และถูกควบคุมตัวอยู่ตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังถูกศาลพิจารณาในการตัดสินจำคุกเพิ่มเติมอีก6ปีแต่ว่าได้รับการปฏิเสธนะครับ เวลานี้สำนักงานของทางด้านโนลินเฮเซอร์กล่าวว่าเธอได้เรียกร้องโดยตรงต่อพลเอกอาวุโสมินอ่องไล่ผู้นำคณะรัฐบาลทหารเมียนมาให้ระงับโทษการประหารชีวิตที่เกิดขึ้นในอนาคตและยังระบุว่าเธอได้ถ่ายทอดคำร้องจากทางด้านรัฐบาลออสเตรเลียถึงรัฐบาลทหารเมียนมาให้ปล่อยตัวชอนเทอร์เนลนักเศรษฐศาสตร์ชาวออสเตรเลียที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในข้อหาละเมิดกฎหมายความลับทางการด้วย โนลีนเฮเซอร์ได้รับการแต่งตั้งโดยอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเนี่ยนะครับให้เข้าทำหน้าที่แทนคริสติน ชาเนอร์บรูเกอร์นักการทูตชาวสวิสนะครับ ชราเนอร์บรูเกเนอร์ได้เรียกร้องให้สหประชาชาติใช้มาตรการที่เข้มงวดขึ้นกับกองทัพเมียนมาและเธอได้ตกเป็นเป้าโจมตีของสื่อเมียนมาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงผู้นำทหารเมียนมาก็ขัดขวางไม่ให้เธอเยือนประเทศซึ่งเธอหวังที่จะได้พบกับทางด้านองซานซูจีท้ายที่สุดเนี่ยนะครับทางด้านในส่วนของ อันโตนิโอ กูเตเรสก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้สามารถเนี่ยเข้าไปพูดคุยเจรจากับทางด้าน ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาได้แล้วก็ล่าสุดนั้นก็เป็นผลนะครับเมื่อทางด้านโนลีนเฮเซอร์นั้นได้เข้าไปพบกับทางด้านพลเอกอาวุโสมินอองไล่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ทางด้านสหประชาชาตินั้นสามารถเข้าไปพูดคุยกับทางด้านรัฐบาลทหารเมียนมาได้แล้วในระดับหนึ่งครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ